สวัสดีครับ วันนี้Tira Mobile มีข่าวว่ารัฐบาลนะกำลังจะทำโครงการคนละครึ่งนะครับ ผ่านแอปเป๋าตัง จะมีมือถือ Android เวอร์ชันอะไรบ้างที่รองรับการใช้งาน มือถือเก่ายังใช้งานได้ไหม มีประโยชน์มากๆนะครับเพื่อนๆดูให้จบนะ และก็ข้อควรระวังในการเลือกซื้อมือถือใหม่ ที่จะมาใช้กับแอปเป๋าตังไปรับชมกันได้เลยครับ วันนี้ครับมาดูมือถือที่รองรับแอปธนาคารหรือว่าแอปเป๋าตัง เครื่องแรกนะครับจะเป็น Samsung Galaxy S23 Ultra เครื่องที่ 2 ตรงกลางนะครับจะเป็น Samsung Galaxy Note 8 ก็เครื่องสุดท้ายนะครับจะเป็นมือถือที่ผ่านการปลดล็อกรายเดือนมา หรือว่าปลดล็อกเครือข่าย อย่างแรกเลยนะครับมาดูที่การเช็คนะว่ามือถือของเรารองรับแอปเป๋าตังหรือเปล่า เครื่องรุ่นใหม่ๆไม่มีปัญหาแน่นอนนะครับเข้าไปที่ Play Store โหลดแล้วก็ติดตั้งแอปเป๋าตังได้เลย ส่วนมือถือเก่านะครับ เรามาเช็คตรงนี้นะปึ๊บ เดี๋ยวจะสรุปให้เลยนะครับ นี่ครับเครื่องแรก S23 Ultra นะ Android 15 นะครับเวอร์ชันล่าสุดเลยปึ๊บเดี๋ยวกดเข้าไปดูก่อนนะครับ มีการอัปเดตวันที่ 18 กันยา 2568ปึ๊บนี่ครับ แอปเป๋าตังนะครับรองรับระบบปฏิบัติการที่ต้องใช้นะ Android เวอร์ชัน10 ขึ้นไป นี่ครับ ก็จะเป็นปัญหาสำหรับเพื่อนๆนะที่ใช้มือถือเก่าที่ Android ต่ำกว่า 10 จะไม่สามารถโหลดหรือว่าติดตั้งได้มาดูตัวอย่างนะครับ เครื่องที่ 2 นะ นี่ครับตัวอย่างนะ มือถือเครื่องที่ 2 Samsung Galaxy Note 8 อัพสุดแล้วนะครับ Android เวอร์ชัน9.0 ลองเข้าไปโหลดที่ Play Store ดูนะครับ เจอหรือเปล่าปุ๊บ นี่ครับ แอปเป๋าตัง แอดมินได้ค้นหาแล้วนะ แอปเป๋าตังหาไม่เจอ มาลองพิมพ์ค้นหาใน Google ดูนะครับนี่ครับ ลองกดติดตั้งดูซิได้ไหม1 2 3ปึ๊บ ได้หรือเปล่าปึ๊บนี่ครับขึ้นมาเลย อุปกรณ์ของคุณไม่รองรับการใช้งานกับรุ่นนี้ ก็แสดงว่าแอปเป๋าตังนะไม่รองรับสำหรับมือถือที่ใช้ Android ต่ำกว่า 10.0 ก็มันจะเป็นปัญหาสำหรับเพื่อนๆหลายๆท่านนะที่ใช้มือถือเก่านะครับ งบก็ไม่ค่อยมีที่จะซื้อมือถือใหม่ ถ้าเพื่อนๆดูคลิปนี้แล้วนะใช้มือถือเก่านะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเผื่อรัฐบาลเห็นจะได้ปรับเวอร์ชั่นลงมาหน่อยนะครับ เพื่อที่จะรองรับมือถือเก่าๆ เพราะว่าทุกท่านนะเมื่อได้รับเงินแล้วนะครับ ต้องใช้แอปเป๋าตังไปสแกนซื้อสินค้าต่างๆ เงินได้มาก็ไม่เยอะนะครับ จะไปซื้อมือถือใหม่ก็ไม่คุ้ม จุดนี้น่าเห็นใจสำคัญมากนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆงบไม่ถึงนะครับ ก็จำเป็นต้องซื้อมือถือใหม่ ต้องระวังมือถือแบบนี้ดีๆนะ อย่างเครื่องที่3นะครับเป็นมือถือรุ่นใหม่เลยโหลดติดตั้งได้ปกติ แต่พอที่เราจะเข้าแอปนะครับมันจะมีการแจ้งเตือนต่างๆ แอปไม่ปลอดภัยบ้าง ไม่ได้โหลดจาก Google ไม่ได้โหลดจาก Play Store บ้าง มือถือทุกวันนี้นะครับผ่านการปลดล็อกมาเยอะนะ ไปผ่อนเขาแล้วไม่จ่ายนะครับ แล้วก็ไปทำการปลดล็อกมาใช้งาน แอปธนาคารบางธนาคาร หรือว่าแอปเป๋าตังจะเข้าใช้งานไม่ได้ มาดูตัวอย่างมือถือเครื่องที่ 3 นะครับ เครื่องที่ผ่านการปลดล็อกมา ให้เราเข้าไปที่ Play Store นะครับ กดด้านบนสุดนะมุมขวาปุ๊บนี่ครับ ก็จะเป็นชื่อ Gmail ของเรานะครับ เลื่อนขึ้นมา เข้าไปที่การตั้งค่านะรูปฟันเฟืองนะครับ 1 2 3 กดเข้าไปได้เลยปุ๊บนี่ครับ หาบรรทัดที่เขียนคำว่าเกี่ยวกับนะครับ ล่างสุดเลยนะนี่ครับ กดเข้าไปได้เลยปุ๊บ เพื่อนๆลองสังเกตเกี่ยวกับใบรับรองด้านล่างสุดนี่ครับ อุปกรณ์ยังไม่ผ่านการรับรองแบบนี้อันตรายนะครับ บางท่านใช้งานกับแอปธนาคารกรุงไทยที่ผูกกับเป๋าตังตรงนี้ก็จะมีปัญหา เครื่องแบบนี้นะครับไม่ต้องซื้อนะ ใช้งานเรื่องการเงินไม่ได้แน่นอน ถ้าเพื่อนๆที่กำลังมองหามือถือใหม่มือหนึ่งหรือว่ามือสองนะครับ แนะนำนะให้เข้าแอปธนาคาร แล้วก็ลองเข้าแอปเป๋าตังดูก่อน ถ้าเป็นมือหนึ่งสอบถามผู้ขายนะครับว่ารองรับหรือเปล่า ก็สุดท้ายนี้นะครับทางแอดมินจะแปะลิงก์มือถือ หรือว่าตะกร้ามือถือ ที่เป็นมือถือราคาประหยัดงบ 2,000 กว่าบาทจนถึง 4,000 ที่ใช้ร่วมกับแอปเป๋าตังได้นะครับ เป็นเครื่องจริงเครื่องแท้ เครื่องศูนย์ส่งเร็วอย่างแน่นอน กดสั่งได้เลยครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ